มันมันบ่แพงไม่ไม่
สวัสดีค่ะเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้อง บรรยากาศ เส้นทาง อันเขาเอิ้นอิหยังล่ะนะ
เส้นทางไปที่บ้านพี่อะอะไร
ม่วงค่อม
ไปชัยภูมิก็มาเส้นนี้ละ
เตี้ย
เออ
อ๋อเหรอ
ก็มาออกม่วงค่อมนี่แหละ
อ๋อ
นั่นแหละครับ
อืม
เออก็
เส้นเส้นไปบ้านผมเส้นนั้นเนี่ย
อ่า
เออ ถ้าไปชัยภูมิบ้านเมียอยู่เนี่ย
อื
รู้ว่าถุงแรกอร่อยไหม
ม
อยู่อำเภอจตุรัส
ถุงแรกกับถุงเนี้ย
อำเภอจตุรัส
อันไหนอร่อย
เออ
ไม่รู้เลย
โอ้
บ้านยายจันอยู่
โอ
จตุรัส้
ขึ้นออกม่วงค่อมไปด่านขุนทดก็ออก
ออกม่วงค่อมด้านคุณโทษเลยด้านคุณโทษไปก็ออก
เอ อ
แต่นี่นะก็ขับมา
รู้ยัง
อืมเตี้ย
เส้นนี้ละ
ไปเส้นมันมันอย่างเนี้ย
อืม
แล้วไปเส้นนั้น
เทศกาลบางทีเทศกาลหลบมาเส้นนี้อะแต่ทุก
นั่นแหละครับ
อืม
วันนี้อย่าหลบเลยต่างคนต่างหลบมาติดเหมือนเดิม
ไอ้เทศกาลวิ่งเส้นใหญ่ป่ะ
อืม
เออเดี๋ยวนี้มันมีไอ้มอเตอร์เวย์แล้ว เอ็ม หก
อื
M เอ็ม สิบหก
ม
อะไรอะเดี๋ยวมันเปิดวิ่ง
อืม
สะดวกแล้วลงโคราชเลย
เจ้าคนอุบลบ่
ร้อยเอ็ด
อ๋อร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
เออ
จังหวัดเกินร้อย
เมียชัยภูมิ
<laughs>
ผู้บ่าวจังหวัดเกินร้อย
ผัว ผัวร้อยเอ็ด
อ๋อ <laughs> คนร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ
ร้อยเอ็ดเออ
มีไอ้จันแล้วกินเด็กก่อน
<laughs> แต่
เป็น เป็นที
เราเกิดพร้อมข่อยมันติ
เออ
เกิดปีเดียวกับข่อยเลยติ
เออ
ก็เกิดศูนย์หา
ว้ายเราก็กินเด็กน้อยแต่
จ้า
<laughs>
จ้าศูนย์เก้า
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด
จ้าศูนย์เก้ามาศูนย์แปด
อ๋อ
ศูนย์ศูนย์แปด
อ๋อ เราก็บ่เฒ่าดอกเรายังเป็นสาวอยู่
มีอาจารย์ยังเฒ่าก็มี
คนเขา คนทำงานในห้องแอร์เนาะ
แม่น เออ
คนเสริมสวย
เจ้ายังสิเฒ่ากว่าเราอีก
มันเลยมึงว่าเขา
เออ
เอาตากแดดตากฝนมันก็คือเถา
เออ
มีอาจารย์ยังเฒ่ากันเล่าเนาะ
เออ ป้าจะคือได้กันคนละจังหวัด
โอ้ยแต่ก่อนเรามาเฮ็ด คนมาขับรถเจ้านายอยู่ในหมู่บ้านน่ะนะ
อ๋อก็เลย
เราก็มาเรามาเฮ็ดเสริมสวยอยู่ร้าน อยู่ใกล้กันน่ะนะ
ก็เลยได้กันว่าติ
เออ
เนื้อคู่เนื้อคู่
คนเป็นเนื้อคู่กันมันก็ได้กันนั่นล่ะ
เนาะพอเนาะ เออเออ เจ้าได้ผู้เดียวนี่แม่นบ่
เออ
เออใครอยู่ซั่นน่ะมันได้หลายคน <laughs> เลยถาม
ก่อนนี้ ก่อนหาเนื้อคู่ไม่ค่อยเจอ
เนื้อคู่เจ้าบ่ทันเกิด
เออ
<laughs> พวกนี้อะไรจ้า หาก็เจอแล้วล่ะ
เนี่ยแม่รถแม่ชอบรถคันน้อยๆ
เออ
ถุงนี้อร่อยกว่าถุงแรกนะลูก
มัน
อืม
เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องโซเลกันอยู่ในรถ โซเลกันอยู่ในรถ ถนนตรงดีเนาะโอ้ยตรงดิ่งเลยมึงเนี่ย
ผมทำข้าวให้เตรียมกินผมหลงใส่ผมหลงใส่เกลือผมก็เรียกว่าไอ้นี้
น้ำตาล
ชูรส
เอาชูรส
มันยังว่าอร่อยอ่ะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเนาะ กูกินแทบไม่ได้เลยอร่อยอร่อยยกโป้
หุงข้าวใส่ผงชูรส
ผมนึกว่าผมว่าชูรส